หมูแดดเดียวทอดน้ำปลานะครับ สูตรนี้รับรองว่าทำกินทำขายสร้างรายได้สร้างอาชีพได้เลยนะครับ ผม ทำกินบ้านๆก็ได้นะครับทำกิน ทำขายก็ได้นะครับ สร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ หมูเนี่ยหั่นชิ้นนะครับ ตามชอบเลยนะครับผม ของผมก็สไตล์นี้เลยนะทำกินทำขาย เพราะว่าที่บ้านผมนะชอบทานหมูนะแล้วติดมันด้วยเนี่ยลูกค้าชอบนะครับ กลุ่มลูกค้าจะชอบของที่จ๊ะเอ๋ชอบทำนะครับทำกินนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนชอบกินยังไงเนี่ย ผมก็จะทำอันนั้นแหละขายนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ชอบในรสชาตินะครับทำง่ายๆนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะใส่อะไรกันบ้างนะครับ นี่เลยนะครับ น้ำปลานะครับ หมูเนี่ย อันนี้ผมทำกินนะครับ เอาทำไว้ ท่านใดที่จะไปทำขายก็นะครับ ปรับลดปรับเพิ่มได้ตามชอบนะครับ น้ำปลานะครับ ใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ นี่สองช้อนโต๊ะ ต่อเนื้อหมูนะครับ ที่หั่นเนี่ยสามร้อยกรัมนะครับท่านผู้ชม น้ำตาลทรายนะครับ ผมตัดลงไปเล็กน้อยนะครับ ผม ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ไม่ต้องหวานมากนะครับ ผมครึ่งช้อนโต๊ะพอนะครับ ผม ผงชูรสรสดีนะครับ ใส่ตามชอบเลย หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผม ผงชูรสรสดีเนี่ยตามชอบเลยนะ แต่ในส่วนของผมนะจ๊ะเอ๋ Channel เนี่ย ชูรสเขาก็บอกแล้วว่าชูรสนะครับ ผมจะใส่ประมาณครึ่งช้อนนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผม ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับ ผมถ้าชอบกลิ่นกระเทียมก็สามารถใส่ได้นะครับ ผมกระเทียมพริกไทยนะครับ สามารถใส่ลงไปได้เลยนะ จ๊ะเอ๋เนี่ยเป็นคนที่ชอบกระเทียมนะครับ ผมก็จะใส่เพิ่มความหอมของสมุนไพรนะครับ ใส่ประมาณหนึ่งกลีบใหญ่นะครับ ของกระเทียมจีนนะครับ ผมจะใช้วิธีการสับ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 เอานะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มีกลิ่นกระเทียมเยอะเกินไปนะครับ ผมพริกไทยผมก็จะเหยาะนะครับ ประมาณครึ่งช้อนกาแฟนะครับ ผมเนี่ยประมาณแค่ครึ่งช้อนกาแฟพอให้ได้กลิ่นอายนะครับ ความหอมของสมุนไพรนะครับ ไปช่วยดับคาวจากกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะครับ ผมคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ผม น้ำปลานะครับ ถ้าชอบความเค็มก็สามารถปรับเพิ่มนะครับ หรือชอบความหวานก็ปรับเพิ่มนะครับ หรือจะปรับลดนะครับ แล้วแต่นะครับ ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ สูตรนี้นะครับ ปลอดสารนะครับ ไม่ได้ใส่สี ไม่ได้ใช้วัตถุกันเสียนะครับ ก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยชอบสินค้าของ จ๊ะเอ๋นะครับผม ก็ทำกินทำขายบ้านๆนะครับ ทำสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างอยู่ที่หลังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ บ้านอยู่ตรงทางแยกนะครับ เข้าทะเลน้ำจืดเลย หลังเขื่อนป่าสัก ทะเลน้ำจืด จะมี ถนนนะครับ จากวังม่วงท่าหลวงใช่ไหมครับ วิ่งมาที่บ้านผมเนี่ย จะอยู่ตรงข้ามกับทางเข้าทะเลน้ำจืดนะครับ ที่ว่าเป็นสามแยกนะครับ สามแยกเข้าวัดกันทาพฤกษ์นะครับ สามแยกเข้าอบตมะนาวหวาน ถ้ามาจากวังม่วงก็คือจะประมาณ ไปก่อนถึงสี่แยกน้ำสุดนะครับ ประมาณสามกิโลนะครับ ก็จะมีสามแยกเข้าทะเลน้ำจืดนั่นแหละ ที่ <laughs> มีเสื้อผ้าแขวนขายเยอะๆนั่นแหละหน้าบ้าน จ๊ะเอ๋เนาะนี่ คลุกเคล้านวดส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็จะนำไปตากแดดนะครับ ช่วงนี้นะครับผมก็ยังพอมีแดดให้ตากนะครับ หมูแดดเดียวของเรานะครับ แต่ว่าผมไม่ชอบตากนานนะ ผมตากประมาณสองชั่วโมงนะผมเอามาทอดกินกับข้าวสวยข้าวเหนียวนะครับ อร่อยมากนะครับผมทำน้ำจิ้มแจ่วด้วยนะ คลุกเคล้ากันไปนะ ยิ่งแซ่บมากเลยนะ เดี๋ยวไปดูว่าน้ำจิ้มแจ่วผมเนี่ยใส่อะไรบ้างนะครับท่านผู้ชม แต่เราต้องไปตากหมูกันก่อนนะครับ วันนี้แดดดีมากครับท่านผู้ชม สุดยอดเลยนะครับ เราก็จะได้หมูแดดเดียวนะครับ ที่แสนอร่อยนะครับ เมื่อเราตากหมูเสร็จแล้วเราก็จะไปทำน้ำจิ้มแจ่วนะครับ เอาไปกินกับหมูทอดน้ำปลาแดดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มแจ่วกันนะครับ ครับ เตรียมนะครับ น้ำปลาละ น้ำปลานะครับผมไม่ใช่น้ำปลาร้านะครับผมเป็นน้ำปลานะครับผมนี่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตามไปด้วยพริกป่นนะครับพริกป่นเราจะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับท่านผู้ชม สามารถปรับรสปรับเพิ่มได้นะครับท่านผู้ชม ผงชูรสนะครับผงชูรสนะครับผม นี่ ตามชอบนะครับผมใส่ข้าวคั่วนะครับผม ข้าวคั่วเนี่ยเราใส่ตามชอบนะครับท่านผู้ชมชอบมากชอบน้อยเนาะผมจะใส่ประมาณ นะครับสองช้อนชานะครับผมนี่เพิ่มความนัวนะครับผม ใส่หอมนะครับหอมซอยลงไปนะครับผมตามด้วยมะนาวนะครับผมหรือมะขามเปียกก็ได้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับใส่มะนาวตามชอบนะครับหรือมะขามเปียกนะครับ บีบลงไปเลยนะครับนี่ลงไปในถ้วย ชอบเปรี้ยวขนาดไหนนะครับ สามารถเติมหวานได้นะครับตัดหวานนิดหน่อยนะครับด้วยน้ำตาลทรายนะครับผม น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับผมนี่ ผมไม่ชอบหวานมากนะครับผม พอให้ได้รสชาติกลมกล่อมนะครับ เผ็ดเปรี้ยวนะครับเค็มหวานนิดหน่อยนะครับผม นี่นะครับกินกับ หมูทอดนะครับน้ำปลา แซ่บๆนะครับ น้ำจิ้มทำง่ายๆนะครับผม วันนี้บรรยากาศดีมากนะครับแดดดีมากเลยครับหมูถ้าจะครับหมาดได้เร็วนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการตั้งกระทะนะครับทอดหมูแดดเดียวนะครับทอดน้ำปลานะครับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆนะครับ เรียบร้อยครับผมนี่นะครับผมกินกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ หมูทอดน้ำปลานะครับผมกิน แซ่บๆเฮ็ดกินง่ายๆนะครับผมเฮ็ดกินเฮ็ดขายก็ได้นะครับผมชอบหมูติดมันนะครับผมจังซี่นะครับผม มาเด้อ แซ่บๆครับผมสูตรนี้นะครับผม แซ่บอีหลีครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับผม ทำกินง่ายๆนะครับผม หมูแดดเดียวทอดน้ำปลาครับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆโชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ